คุณประยุทธ์เองก็พูดกับสื่อทุกวันนะฮะว่าปัญหามีแค่คนกลุ่มเล็กๆแต่คนส่วนใหญ่60ล้านคนเขาก็ ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเขาก็อยู่กันเรียบร้อยดีทำไมมีปัญหากันเฉพาะกลุ่ม พูดถึงกลุ่มคุณฟอร์ดกลุ่มของนักศึกษาเพื่อประชาธิปไตยกลุ่มอะไรพวกนี้มีอยู่ไม่กี่กลุ่มเท่านั้นเองแต่ว่าทำไมประชาชนส่วนอื่นเขาก็อยู่กันเรียบร้อยไม่เห็นมีปัญหาอันนี้คือพูดทุกวันฮะคิดอย่างไรครับ
เขาอยู่เรียบร้อยเพราะเขาไม่มีโอกาสพูด
อืม
ถูกกดไว้
อืม
นะถูกกดไว้แม้กระทั่งนักกิจกรรม อย่างผมเนี่ยนักกิจกรรมอิสระซึ่งไม่สังกัดพรรคการเมืองเนี่ย
ครับ
นะครับก็ถูกบล็อก ในการแสดงความคิดเห็นแล้วก็การเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา
อืม อืม
นะฮะผมจะยกตัวอย่างง่ายๆให้คุณจอมครับผมทำกิจกรรม
ครับ
Vote No มาแล้วทั้งสิ้นประมาณ10ครั้งนะครับ
อืม
มีอยู่ประมาณ 2-3 ครั้งเท่านั้นเองที่ทำกิจกรรมอย่างราบรื่นไม่ถูกข่มขู่คุกคามนะครับหรือว่าก่อกวน
อืม ครับ ครับ
จาก บุคคลในเครื่องแบบ
อืม
นะครับผมขอใช้คำนี้นะกันหรือแม้กระทั่งนอกเครื่องแบบนะครับ
ครับ
ก็คือที่วงเวียนใหญ่นะครับที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับแล้วก็ที่สี่แยกคอกบัวเมื่อวันที่10
อืม
เมษายนที่ผ่านมา
ครับ
ซึ่งต้องขอขอบคุณทางตำรวจทางเจ้าของพื้นที่มากๆที่ให้การสนับสนุนแล้วก็อำนวยความสะดวกให้นะครับอย่าง
ครับ
จริงจังนะครับแต่ว่าที่เหลือเนี่ยประมาณ7ครั้งเนี่ยพวกเราถูกขัดขวางทั้งหมดเลย
อืม อืม
นะครับเริ่มจากครั้งแรกที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ยเมื่อวันที่14 กุมภาพันธ์เนี่ย
ครับ
ยังไม่ทันรณรงค์เลยก็ถูกขัดขวางแล้วนะฮะตำรวจก็เข้ามาบล็อกไว้นะฮะ
อืม
สารวัตรมาเองผู้กำกับมาเองมานั่งคุยมานั่งขอร้องเลยนะครับว่าขอความร่วมมือ ในการไม่ทำกิจกรรมเนื่องจากว่าจะไป
อืม
หมิ่นเหม่นะครับต่อการผิดพรบชุมนุมซึ่งตอนนั้นมันก็ยังไม่มีพรบประชามติออกมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับอืม
นั่นเป็นครั้งแรกที่เริ่มกิจกรรมนี้เริ่มแคมเปญนี้ก็ถูกบล็อกแล้ว
อืม
นะครับสัปดาห์ต่อมาก็คือวันที่ ก็คือประมาณ วันที่18 กุมภาพันธ์เนี่ยนะครับผมก็ไป
ครับ
ทำกิจกรรมเปิดแคมเปญเลยที่สี่แยกราชประสงค์
อืม
นะครับคุณจอมจะเห็นภาพของ
ครับ
ผมเนี่ยที่ ยืนชูสติ๊กเกอร์นะฮะยืนชูสติ๊กเกอร์แล้วก็ปิดปาก
อืมที่หน้าดุสิตใช่ไหมฮะ
ที่ดุสิตธานีนะเป็นวันที่6
อ๋อครับ
ครั้งที่6แต่ว่าที่ผมกำลังพูดเนี่ยเป็นครั้งที่2ที่ราชประสงค์
อืม อ๋อครับ
นะฮะยืนชูสติ๊กเกอร์แล้วก็ปิดปากอย่างนี้นะครับทำคนเดียวเลย
อืม อืม
มี Voice TV ไปทำข่าวมีไทยรัฐมีมติชนมีข่าวสดเป็นข่าวแล้วก็ลงบางกอกโพสต์แล้วก็เนชั่นด้วย
ครับ อืม
ซึ่งนั่นผมถือว่าเป็นการเปิดแคมเปญ โหวตโนครั้งแรกของภาคประชาชน
อืม
นะครับที่แสดงออกอย่างชัดเจนว่าเราไม่ต้องการที่จะรับร่างรัฐธรรมนูญชุดนี้
ครับ
นะครับพร้อมกับ ในการแสดงออกว่าเราไม่รับผมก็ได้แสดงความคิดเห็นผ่านสื่อไป
อืม
ให้คำแนะนำไปถึงผู้ร่างรัฐธรรมนูญว่าขอให้เปิดพื้นที่ให้กับประชาชนได้มีส่วน ร่วมในการร่างหรือแม้กระทั่งรับฟังความคิดเห็นของประชาชนนะครับ
ครับ
อย่าเพียงแต่ ร่างกันอยู่ไม่กี่คนแล้วก็
อืม
มาบังคับยัดเยียดให้ประชาชนลงประชามติว่ารับหรือไม่รับ
อืม ครับ
ประชาชนต้องมีทางเลือกมากกว่านั้น
อืม
นะครับ แต่ก็ไม่ได้รับความสนใจนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามผมก็ทำกิจกรรม
อืม ครับ อืม
ดำเนินต่อไปนะครับครั้งที่3เราทำที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วก็ถนนข้าวสาร
ครับ อืม
นะครับซึ่งจะมีภาพของผมและเพื่อนๆนักกิจกรรม4คนเนี่ยไปยืนชูสติกเกอร์แล้วก็ปิดปากที่
อืม
ตรงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ครับ
นะครับสื่อความหมายถึงการที่ประชาชนถูกบล็อกไม่แสดงความคิดเห็น นะครับปิดหูปิดตาปิดปากนะครับ
อืม อืม
แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไปเดินรณรงค์ที่ถนนข้าวสารนะครับเดินรณรงค์แจกสติ๊กเกอร์นะครับ
ครับ
แต่ในขณะที่ระหว่างทางที่เราเดินไปรณรงค์เราก็ถูกบล็อกโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
อืม
เข้ามาค้นตัวต่างๆนานาสติ๊กเกอร์
อืม
ไปตรวจสอบนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเราก็ให้ความร่วมมือนะครับตำรวจก็มาถ่ายภาพอะไรไปมาค้นตัวผมก็ยืนให้ค้นไปสื่อมวลชนก็ไปลงข่าว
ครับ อืม
แต่ว่าวันนั้นเราก็ได้ไปรณรงค์ที่ถนนข้าวสารแล้วก็ได้พูดคุยกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหลายคนนะครับแจกสติ๊กเกอร์ให้กับประชาชนที่อยู่ในย่านนั้นนะครับก็เป็นครั้งที่2ที่เราถูกบล็อกถูกขัดขวาง
อืม อืม
นะครับครั้งที่4เนี่ยเราย้อนกลับมาทำกิจกรรมที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะครับซึ่งครั้งนี้เนี่ยเราถูกควบคุมตัวเลย
อืม
นะครับถูกควบคุมตัวไปที่สน.พญาไทเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนที่เราไปถึงนะฮะทางฝ่ายความมั่นคงก็ส่งทางทหารนอกเครื่องแบบนะครับไปสังเกตการณ์นะครับในเครื่องแบบก็มีนอกเครื่องแบบก็มีแล้วก็สันติบาลก็อยู่นะครับ
อืม
แล้วก่อนที่จะเริ่มกิจกรรมเนี่ยผมก็ได้ไปถาม ผู้ที่ผมเข้าใจว่าเป็นหัวหน้านะครับซึ่งก็เป็นทหารนอกเครื่องแบบเนี่ยนะฮะตกลงนอกรอบก่อนว่าอะไรที่ทำได้อะไรที่ทำไม่ได้
อืม
ก็ตกลงกันว่าทางผมเนี่ยจะทำกิจกรรมเพียงแค่ประมาณ10นาทีนะครับยืน
ครับ
ชูสติ๊กเกอร์แล้วก็ปิดปากทำเป็นกิจกรรมสัญลักษณ์แล้วก็เริ่มแจกสติ๊กเกอร์ให้กับประชาชนนะครับ
อืม
ซึ่งผมก็ทำตามข้อตกลงนะครับใช้เวลาเพียงแค่ประมาณ10นาทีเมื่อสื่อถ่ายรูปเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะก็เตรียมตัวที่จะพักทำกิจกรรมนะฮะ
ครับ อืม
ระหว่างนั้นเนี่ยนะครับ ทางตำรวจก็มาได้ขอร้องนะครับเราก็บอกว่าเนี่ยเราเพิ่งคุยกับทางทหารมาทางทหารก็บอกว่าทำได้แต่ตำรวจจะเอายังไง
อืม อืม
ตำรวจก็ เชิญเราไปลงที่โรงพัก
ครับ
ก็คือพูดง่ายๆจับไปที่สน.พญาไทนะฮะจับขึ้นรถตำรวจไปที่มีทหารนอกเครื่องแบบที่ผมคุยอยู่เนี่ยเดิ
อือฮึ ครับ อือฮึ
นพาตัวไปส่ง
อืม
ไม่อยากใช้คำว่าจับเพราะว่าเราก็กอดแขนกอดคอกันนะแล้วก็เดินพาตัวผมส่งขึ้นรถตำรวจก็กิจกรรมก็ต้องถูกหยุดไปชั่วคราวแล้วก็สื่อมวลชนก็ตามไปทำข่าวพวกเราที่สน.พญาไท
ครับ อืม ครับ
นะครับที่แรกเราเข้าใจว่าจะถูกดำเนินคดี
อือฮึ
ซึ่งเราก็ยังไม่เข้าใจว่ายังนึกไม่ออกว่าถ้าเราถูกดำเนินคดีเนี่ย เราได้กระทำผิดในข้อหาอะไรบ้างความผิดอะไรบ้างนะครับ
อืม ครับครับ
แต่ก็ปรากฏว่าเราถูกทำประวัติเท่านั้นนะฮะ
อือฮึ
ถูกทำ
ครับทีนี้
กิจกรรมก็ต้องหยุดเพียงแค่นั้นนะครับทีนี้พอก้าวมาครั้งหนึ่งก็คือครั้งที่5ที่วงเวียนใหญ่ซึ่งก็เป็นครั้งแรก
อือฮึ
ที่เราทดลองทำกิจกรรมว5ก็คือว่าไม่เปิดเผยสถานที่ในการทำกิจกรรมปิดลับนะครับไม่แจ้งสื่อมวลชน
อือฮึ อืม
แล้วก็ไม่แจ้งฝ่ายความมั่นคงที่ประสานงานมาก็ปรากฏว่ากิจกรรมในครั้งนี้ก็ผ่านไปด้วยดีเราได้เดินรณรงค์ ตั้งแต่ที่อนุสาวรีย์ของพระเจ้าตากสินมหาราชไปตามถนนนะฮะผ่านตลาดผ่านย่านร้านค้าชุมชนสำคัญเนี่ยเป็นเวลาเกือบ2 ชั่วโมงแล้วก็เก็บข้อมูลที่สำคัญเยอะมากนะครับ
อือฮึ ครับ
ประชาชนที่วงเวียนใหญ่เนี่ยมีจำนวนไม่น้อยเลยที่เบื่อหน่ายการเมือง
อืม
ที่เขาเบื่อหน่ายการเมืองแล้วก็ไม่อยากที่จะออกมาใช้สิทธิลงประชามติเขาไม่ได้สนใจเลยว่าการลงประชามติเนี่ยจะเริ่มขึ้นเมื่อไหร่แล้วทำเพื่ออะไรต่างๆเป็นต้นนี่คือข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจว่าประชาชนเบื่อหน่ายการเมืองมากนะครับ
อืม ครับ
ครั้งต่อไปครั้งถัดไปเนี่ยก็คือครั้งที่6ที่สีลมอันนี้เป็นเรื่องที่พวกเรา ถูกบล็อกแล้วก็ถูกขัดขวางนะครับแล้วก็ถูก
อือฮึ
อยากใช้คำว่ารังแกอย่างชัดเจนมากที่สุดนะฮะเพราะว่า
อือฮึ
ผมทำกิจกรรมเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือมีการแจ้งหน้าเพจว่าเราจะไปทำกิจกรรมที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงนะฮะ
อือฮึ
พอเริ่มกิจกรรมปุ๊บผมก็ไปพาเพื่อนไปยืนถ่ายรูปชูสติ๊กเกอร์ที่หน้าโรงแรมดุสิตธานี
ครับ
พอเริ่มปุ๊บเท่านั้นเองก็มีชายฉกรรจ์นะฮะทีแรกเนี่ยก็มาเป็นแค่7
อือฮึ
คนนะครับทุกคนรูปร่างกำดำล่ำสันนะครับตัดผมสั้นนะครับไม่ต้องบอกว่าเป็นนอกเครื่องแบบหรือในเครื่องแบบหรือว่าเป็นใครส่งมา
ครับ อือฮึ
นะฮะเดินผ่านไปผ่านมาหน้ากล้องนะครับบางคนก็ยืนประจันหน้าเลยนะครับ
อือฮึ อืม
แล้วก็พูดจา ซักถามนะครับคุกคามแต่ว่าอาจจะยังไม่ค่อยชัดไม่เท่าไหร่นะครับกิจกรรมนั้นเนี่ยก็มีตำรวจสันติบาลนะครับตำรวจในพื้นที่มาคอยดูแลด้วยแล้วก็มีเทศกิจมาด้วยนะครับแต่ว่าทันทีที่เรา
ครับ ครับ
เริ่มรณรงค์นะครับเริ่มแจกจ่ายสติ๊กเกอร์แล้วก็พูดคุยกับประชาชนนะครับกลุ่มชายฉกรรจ์ต่างที่มา ก่อกวนหรือมาคุกคามเราเนี่ยก็เริ่มเดินตามมา
อืม
และเริ่มมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ
เวลาที่พวกเราไปยืน คุยกับประชาชนเนี่ยนะครับ เวลาที่เรา ไปยืนคุยกับประชาชนเนี่ยก็จะมีชายฉกรรจ์ไปยืนล้อมกรอบนะครับ
อืม
ไปยืนล้อมกรอบแล้วก็ส่งสัญญาณภาษาร่างกายว่า คุกคามอย่างชัดเจนนะครับถ้าหากว่าผมนำสติ๊กเกอร์ไปติดนะครับอย่างมีอยู่เคสหนึ่งผมนำสติ๊กเกอร์ไปติดให้โชเฟอร์รถตุ๊กๆนะครับติดที่รถเลย
อืม อืม ครับ
หนึ่งในชายฉกรรจ์ก็ดึงออกนะ
อืม
ดึงออกแล้วก็ต่อว่าโชเฟอร์รถตุ๊กๆนะซึ่งก็เป็นคนแก่ตัวเล็กๆเนี่ยเขาก็กลัว
ครับ
ลุงทำอย่างนี้ได้ยังไงไปยุ่งกับเขาทำไมบ้านเมืองมาสงบดีแล้ว
อืม อืม ครับ
ผมก็งงว่าเอ๊ะการที่ประชาชน4คน
อืม
เดินรณรงค์แจกสติ๊กเกอร์เชิญชวนให้ประชาชน ไปใช้สิทธิ์ลงประชามติมันทำให้บ้านเมืองไม่สงบตรงไหน
อืมครับครับทีนี้อย่างครับประชาชนกลุ่มฮะอย่างประชาชนกลุ่มหนึ่งเหมือนกันนะที่บอกว่า
ใช่ไหมครับ ครับ
แล้วก็คุณประยุทธ์เองก็รู้สึกว่าจะบอกว่าก็มีประชาชนจำนวนมากและจำนวนส่วนใหญ่เนี่ยก็บอกว่าบ้านเมืองกำลังสงบอยู่จะไปก่อความวุ่นวายทำไมปล่อยให้คสช.เข้าบริหารประเทศไปแล้วก็กลับไปสู่การเลือกตั้งแล้วบ้านเมืองจะได้สู่ภาวะปกติทำไมต้องมาก่อความวุ่นวายตอนนี้เดี๋ยวก็สุดท้ายการเลือกตั้งก็จะไม่เกิดขึ้น อันนี้มันจะมีคนจำนวนมากก็คิดอย่างนี้เหมือนกันได้อธิบายกับเขาอย่างไรไหมครับ
อันดับแรกก็ต้องยกข้อเท็จจริง
อืม
นะฮะว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในช่วงไหน
อืม
ถ้าสมมติว่าอยู่ในช่วงหลังปฏิวัติใหม่ๆแน่นอนว่าการที่ประชาชนคือจำกัดการแสดงออกของประชาชนเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องจำเป็น
ครับ
นะครับอันนี้ผมเข้าใจแล้วก็ยอมรับแต่ว่าณตอนนี้เนี่ย สถานการณ์มันเริ่ม เข้าสู่โหมด เลือกตั้งแล้วนะครับตั้งแต่วันแรกที่พรบประชามติ
อืม
นะครับเข้าสภานะครับและนับตั้งแต่วันแรกที่ร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย ร่างเสร็จแล้วนะครับ ยังถึงแม้ว่าจะไม่สมบูรณ์ก็ตามนั่นคือการนับหนึ่งของสัญญาณประชาธิปไตยนะครับ
อืม
ประชาชนจะต้องได้รับการเปิดพื้นที่แล้วก็พูดคุยมากขึ้นแสดงความคิดเห็นมากขึ้นเพราะว่าอะไร
อืม
เพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้จะเป็นรัฐธรรมนูญที่ใช้ในการปกครองประชาชนชาวไทยทุกกลุ่มทุกสีเสื้อทุกภูมิภาคทุกศาสนา
ครับ
70 กว่าล้านคนซึ่งไม่มีใครรู้ว่าเราจะต้องอยู่กับรัฐธรรมนูญฉบับนี้อีกกี่ปี
อืม
อาจจะเป็น3ปี5ปี10ปีหรือแม้กระทั่ง20ปี30ปี
ครับ
ข้างหน้าเพราะฉะนั้นเราในฐานะที่เราเป็นประชาชนและเป็นเจ้าของประเทศเราจึงต้องมีสิทธิ์ในการที่จะ บอกส่งเสียงออกมาว่าเราต้องการให้ รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยใช้ในการปกครองประเทศไหมผมต้องการที่จะให้ลูกหลานของผมเติบโตภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับนี้หรือไม่อะไรที่ดีเราก็อยากจะให้มีอยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้อะไรที่มันไม่ดีเราก็ไม่อยากจะให้มีอยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ถูกต้องไหมครับอันนี้เป็นสิทธิ์ของเราที่เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นได้ไม่ถือว่าเป็นการสร้างความวุ่นวายอะไรต่างๆนานาและที่สำคัญก็คือว่ากิจกรรมที่ผมทำเนี่ยผมทำไปแค่4คน
อืม ครับ อืม ครับ อืม
ทำไปแค่4คนเพื่อไม่ให้เข้าข่าย การผิดคำสั่งหัวหน้าคสช.ห้ามชุมนุมเกิน5คน
อืม
และที่สำคัญอีกอย่างก็คือว่าผมใส่เสื้อสีส้มทุกครั้งในการทำกิจกรรม
อืม
นะครับอาจจะมีสีอื่นบ้างนะอย่างเช่นสีดำหรือสีน้ำเงินเข้มเป็นต้นแต่ว่าหลักๆก็คือเรายึดสีส้มเป็นหลักสีส้มเป็นสีของความปรองดอง
ครับ
ไม่ใช่แดงไม่ใช่เหลือง
อืม
นะครับเป็นต้นถึงแม้ว่าจะมีสัญลักษณ์โหวตโนบนอกเสื้อแต่นั่นก็คือจุดยืนของเราเราออกมาเคลื่อนไหวเพื่อที่จะ
อืม
แสดงจุดยืนว่าเราไม่รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นต้น
อืม
ใช่ไหม
ครับ
อันนั้นคือสิ่งที่เราทำ
ครับ ครับพลเอกประยุทธ์บอกว่า ถ้าจะต้องมีการเคลื่อนไหวอะไรต่างๆก็รอให้เลือกตั้งก่อนมีรัฐบาลก่อนแล้วค่อยทำไม่ดีกว่าไหมฮะ
มันช้าเกินไป
อืม
เพราะว่า ถ้าสมมติว่าเรา จะส่งเสียง ในเรื่องของรัฐธรรมนูญเราจะต้องพูดก่อนที่จะมีการลงประชามติ
อืม
ใช่ไหมครับตัวอย่างเช่นถ้าสมมติคุณจอมกำลังจะสร้างบ้านคุณจอมจะต้อง ไปดู บ้านที่คุณจอมให้ผู้รับเหมาหรือว่าให้สถาปนิกในการออกแบบ แล้วก็บอกเขาว่าคุณจอมชอบบ้านแบบไหนนะครับชอบบ้านแบบไหนชอบก่อสร้างแบบไหน1ชั้น2ชั้นชอบสีสันอะไรคุณจอมไม่สามารถที่จะบอกผู้รับเหมาหรือบอกสถาปนิกได้ว่าผมต้องการบ้านหนึ่งหลังเสร็จปุ๊บคุณไม่สร้างให้ผมมา
ครับ อืม
แล้วคุณจอมก็นั่งรอรอเสร็จปุ๊บ5 เดือน6 เดือนผ่านไปบ้านเสร็จปุ๊บคุณจอมไปดู ตรงนี้ก็ไม่ชอบ
อืม
บ้าน1ชั้นชอบบ้าน2ชั้นใช่ไหมฮะไม่ชอบสีแดงชอบสีส้มนะครับไม่ชอบสวนหน้าบ้านชอบสวนหลังบ้านเป็นต้นก็จะมีคำถามว่าแล้วทำไมคุณจอมไม่บอกผู้เกี่ยวข้องไม่บอกสถาปนิกไม่บอกผู้รับเหมาตอนที่บ้านกำลังก่อสร้างตอนที่บ้านกำลังออกแบบ
อืม อืม ครับ
ถูกต้องไหมครับ
อือฮึอืมครับเพราะว่าถ้าเกิดจะต้องไปนั่งแก้ไขตอนบ้านเสร็จแล้วมันก็คงอาจจะเป็นเรื่องที่ยากแล้วก็อาจจะทำไม่ได้เลยด้วยซ้ำไปใช่ไหมฮะ
ถูกต้องฮะถ้าเป็นบ้านเนี่ยการแก้ไขเป็นเรื่องที่ยากอาจจะต้องรื้อใหม่ทั้งหมดเลย
อืม อืม ใช่ครับเสียหายกันอีก
ไม่เสียเงินเสียทองเสียเวลา
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่
อือฮึ
ยุ่งยากนะครับแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตมากจำรัฐธรรมนูญปี
อืม
50 ได้ไหมฮะ
ครับ
ที่ตอนที่มีการออกเสียงประชามติเราก็ถูกโฆษณาชวนเชื่อหรือว่าหลอก
อือฮึ
บอกว่าให้ไปรับก่อน แล้วแก้ภายหลัง
อืม อือฮึ
แล้วสุดท้ายเป็นยังไงฮะรัฐธรรมนูญฉบับ 50 เราได้แก้ไขไหม
ครับ อือฮึ
ความพยายามในการแก้ไขเป็นอย่างไรนะครับและรัฐธรรมนูญ 50 เนี่ยได้สร้างความขัดแย้งให้กับคนไทย ได้มากแค่ไหน นะครับประเด็นอยู่ที่ไหนต้นนะครับเพราะฉะนั้นสังคมไทยจะต้องยึดรัฐธรรมนูญปี
อืม ครับ
50 มาเป็นบทเรียน
อืม ครับ
คนไทยไม่ว่าจะสีเสื้ออะไรจะต้องยึดรัฐธรรมนูญปี 50 มาเป็นบทเรียนว่า
ครับ
ถ้าหากว่าต้องการให้ประเทศมีความสงบมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งสามารถเข้าไปทำงานได้ตามนโยบายที่หาเสียงไว้นะครับประชาชนมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นตามสมควรนะครับประชาชนมีความยินดีอยู่ดีเป็นต้นนะครับเราจะต้องพูดตั้งแต่ตอนนี้นะครับ
อือฮึ อือฮึ อืมคุณฟอร์ดวิเคราะห์อย่างไรครับเพราะว่าคนที่ไม่ยอมรับหรือไม่พอใจหรือว่ามีปัญหากับการบริหารของคสชเนี่ยมีมากมายหลายกลุ่มแต่ว่าพอทุกกลุ่มออกมาแสดงออกเนี่ยคสชเองก็บอกว่านี่คือได้รับการสนับสนุนจากคุณทักษิณนี่คือพรรคเพื่อไทยสนับสนุนนี่คือกลุ่มการเมืองฝ่ายตรงข้ามให้การสนับสนุนอยู่ทั้งนั้นเนี่ยคิดอย่างไรกับวิธีคิดแบบนี้ของคสชครับทั้งที่ประชาชนเองเดือดร้อนจากอาชีพจากการทำมาหากินแต่ว่าพอออกมาเรียกร้องสิทธิ์
ครับ ทุกอย่างโยนให้คุณทักษิณหมดเลย
มันคิดยังไงฮะว่าถ้าเกิด มันกำลังจะหมายถึงอะไรทำไมทั้งที่ว่าหลายเรื่องเนี่ยประชาชนเดือดร้อนมากกับเศรษฐกิจทุกวันนี้
อะไรที่ไม่ดีก็โยนให้คุณทักษิณหมดเลยใช่ไหมฮะ
อืมอืม
ก็เป็นเรื่องที่ขำดีตลกดีน่ารักได้ดูดีนะ
ครับ อืม
วิธีในการมองแบบนี้นะครับ
แต่ไม่ได้กลับมองว่าอืมครับเชิญฮะ
มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ครับคุณจอมครับว่าทุกอย่างในโลกนี้ในประเทศไทยที่ปัญหาที่เกิดขึ้นจะมาจากคุณทักษิณล้วนๆแต่ไม่หันมามองดูตัวเอง
อืม อืม ครับ
ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีผลงานอะไรเป็นรูปธรรมให้กับประชาชนได้จับต้องบ้างไหม
อืม อืม
เศรษฐกิจได้ดีขึ้นบ้างไหม
อืม
การปฏิรูปประเทศตามที่ทหารอ้างเป็นข้ออ้างในการยึดอำนาจเนี่ยได้มีบ้างไหมและเดินหน้าไปถึงไหนไม่มีเลย
ครับ
การยอมรับจากนานาชาติเนี่ยได้มีไหมไม่มีเลย
อืม
นะฮะสื่อให้ความสนใจมากน้อยแค่ไหนนะฮะ
อืม
สื่อก็เขียนไปตามเนื้อผ้านะฮะ 2 วันก่อน
อืม
คุณประยุทธ์ก็ออกมาด่าสื่อ
อืม
บอกว่าทำแทบตายแต่สื่อทำไมไม่เขียนเชียร์เป็นต้น
ครับ
นะฮะซึ่งผมก็งงว่าแล้วมันมีด้วยหรือว่าคนทำงานแต่สื่อไม่เห็นหรือว่าคนไม่เห็นมีไหม
อืม ครับ
ไม่มีมีแต่คน
เพราะ ว่าสื่อเมืองไทยก็ถูกทักษิณซื้อไปหมดแล้วมั้งฮะต่างประเทศก็ถูกล็อบบี้ยิสต์
ทำไม่ดี
<laughs> ของคุณทักษิณดำเนินการไปหมดคือจริงๆเนี่ยเราเคยคุยกันหรือว่ากลุ่มคนประชาชนจริงๆที่ไม่ได้มีอยู่ขั้วไหนยังไงเนี่ยบอกว่าวิธีการที่จะให้คนไทยลืมทักษิณเนี่ยไม่ได้ยากอะไรก็คือคุณจะต้องทำให้ดีกว่าคุณทักษิณแล้วให้ประชาชนประทับใจแล้วก็ชื่นชมในผลงานในการแก้ปัญหาให้กับประชาชนไทย อันเนี้ยแค่นี้เองถ้าทำแค่นี้ได้นะ ทักษิณก็จะจางหายไปจากความทรงจำของคนไทยทันทีแต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้เมื่อทำไม่ได้ก็มีทางออกเดียวก็คือโยนไปให้คุณทักษิณทั้งหมด
อันนี้ถูกต้อง ถูกต้องฮะ
อืม
ถูกต้อง ผมมีความ
อืม
เห็นด้วยกับประโยคนี้นะครับผมเห็นว่าถ้าหากว่ารัฐบาลไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลอะไรก็ตามเนี่ยบริหารประเทศได้ดี
อืม
เศรษฐกิจดีปากท้องดี
ใช่ครับ
นะครับ การยอมรับก็จะเกิดขึ้นตามมานะครับเศรษฐกิจปากท้องนี่เป็นเรื่องสำคัญมากที่สุดนะครับอุดมการณ์ยังเป็นเรื่องรองนะครับ
อืมใช่ครับ อืม อืม อืม
ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นนายกที่มาจากการเลือกตั้งไม่จำเป็นจะต้องเป็น
อืม
รัฐบาลของพรรคเพื่อไทยใครก็ได้ที่เข้ามาเป็นรัฐบาลแล้วทำให้เศรษฐกิจมันดีทำให้ประเทศมันเจริญก้าวหน้าทำให้คนไทยรักและสามัคคีกันได้
ครับ อืม
คนไทยจะยอมรับ
อืม ใช่
แต่ไม่ใช่ว่า เราไม่ดีโทษกี่โทษกองนะฮะเรามีอะไรก็โยนกับทักษิณโดยที่ไม่ได้ดูเลยว่าตัวเองได้ทำประโยชน์อะไรกับ
อืม อืมอืม
ประเทศบ้าง
ครับ
คนรักมากน้อยแค่ไหนวิธีการพูด การด่าทอสื่อการรังแกประชาชนเนี่ย
อืม อืม
ถามหน่อยว่าใครจะไปรักคนลง ผมก็ไม่รัก
อืม ครับ
นะฮะที่กองบังคับการตำรวจภูธรที่สมุทรปราการ2 วันก่อนที่ผมถูกจับตัวหรือถูกเชิญไปเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมก็พูดอย่างนี้
อืม
นักการเมืองในดวงใจคือใครผมก็บอกเลย
อืม
ท่านผู้การถามผมนักการเมืองในดวงใจคือใคร
อืม
ผมก็บอกนายกยิ่งลักษณ์
อืม
คุณทักษิณ
ครับ
นะฮะผมก็พูดตามเนื้อผ้าเป็นแน่นอนว่าเขาต้องสงสัยว่าทำกิจกรรมยังไง5
อืม
ปี 6 ปีแล้วไม่ได้รับเงินสนับสนุนจากพรรคการเมือง
ใช่ครับ อือฮึ
ซึ่งผมก็ยืนยันทุกที่ทุกเวลาว่าไม่มี
อืม
นะฮะเงินที่ทำใช้ในการทำกิจกรรมนะฮะ ทุกบาททุกสตางค์มาจากหนึ่งเงินส่วนตัวของผมนะครับ 2-3 ปีแรกก็มาจากเงินเก็บของผมนะครับ
อือฮึ
ช่วงหลัง ก็หลังจากที่ถูกจับรับอาหารต่างๆผมก็มาทำเสื้อกิจกรรมเสื้อการกุศลขายแล้วก็นำรายได้ส่วนหนึ่งมอบให้กับผู้ต้องขังมอบเป็นค่านมบุตรของผู้ต้องขังเป็นต้นนะฮะซึ่งผมก็ทำมาปีกว่าแล้ว
ครับ อือฮึ อืม อือฮึ อืม
มอบเงินไป 300,000 กว่าบาทแล้วนะฮะ
อืม
ส่วนหนึ่งก็มาจากรายได้ที่เกิดจากกิจกรรมแล้วก็นำมาลองเล่นกิจกรรมผมส่วนหนึ่งก็นำไปเพื่อการกุศลเป็นต้นนะฮะ
ครับ
แล้วก็มาจากการสนับสนุนเพื่อนใน Facebook นะฮะ
อืม
การสนับสนุนกิจกรรมจากเพื่อนใน Facebook คนละ300 บาท500 บาทฝากไปทำสติ๊กเกอร์บ้างอะไรต่างๆเป็นต้นนะฮะซึ่งก็ทำให้กิจกรรมนี้เดินหน้า
อือฮึ อืม ครับ
มาจนถึงปีที่6แล้วถึงแม้ว่าเราจะค่อยๆเดินกิจกรรมอาจจะไม่ใหญ่โตมากกิจกรรมเราอาจจะไม่ใช้เงินใช้ทองมากสิ่งที่เราภูมิใจก็คือ1เราเป็นกิจกรรมที่เกิดจากภาคประชาชนและมันจะเป็นเช่นนี้อยู่ตลอดไปเพราะต้องเรียนคุณจอมให้เป็นข้อมูลอย่างหนึ่งว่าในบรรดานักกิจกรรมหรือว่านักเคลื่อนไหว
อือฮึ ครับ อืม
ที่มีอยู่ในเมืองไทยในตอนนี้เนี่ยนะครับ เกือบทั้งหมดถ้าไม่นับผมเนี่ยนะฮะ มี ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้
อือฮึครับ
นะครับเพราะว่าเกือบทั้งหมดจะถูกเงื่อนไขในการประกันตัวที่ศาลนะครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
คือถูกดำเนินคดีเกือบหมดนะฮะ
อืม
เวลาที่ได้รับการประกันตัวก็จะมีเงื่อนไข การปล่อยตัวใช่ไหมฮะการตัวจากศาลว่าห้ามเคลื่อนไหวแสดงความเห็นทางการเมืองต่างๆนานาห้ามเดินทางนอกประเทศห้ามยุยงปลุกปั่นเป็นต้นนะครับ
อือฮึ ครับ อือฮึ
ในส่วนของนปช.แน่นอนว่านอกจากมีเงื่อนไขในการประกันตัวต่างๆแล้วนะก็ถูกเซ็น MOU
อือฮึ
นะถูกเซ็นบันทึกความเข้าใจห้ามเคลื่อนไหวต่างๆเป็นต้น กลุ่มนักศึกษาก็โดนนะครับกลุ่มนักศึกษาก็โดน
ครับ
คุณวัฒนาที่เพิ่งได้รับการประกันตัวเมื่อวานออกมานะก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับว่า
ครับ
ทันทีที่มีใครที่ออกมาแสดงความคัดค้านต่างๆนานาเนี่ยก็จะถูกจับดำเนินคดีและ แน่นอนว่าได้รับการปล่อยตัวแต่ก็จะมีเงื่อนไขการ ประกันตัวต่อท้ายตอนนี้คุณวัฒนาก็ไม่สามารถเคลื่อนได้เพราะฉะนั้น
อืม ใช่ครับ
ถ้ามองลึกๆแล้วเนี่ย ผมคิดว่าผมอาจจะเป็นนักกิจกรรมที่เหลืออยู่เพียงคนเดียวที่ยังไม่ติดเงื่อนไขในการประกันตัว
อืม
สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ
ครับแต่ว่าก็อยู่ในความเสี่ยงอย่างยิ่งเหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับ
<chuckles> ความเสี่ยงยังสูงทีเดียว
ถูกต้องเพราะฉะนั้น ถูกต้องเพราะฉะนั้นผมถึงเรียนคุณจอมว่าผมจะต้องชั่งใจ
อือฮึ อืม
ระหว่าง ความกลัวกับความไม่กลัว
อืม
และ ประโยชน์ที่มันจะเกิดขึ้นกับส่วนรวมว่าผมจะเลือกแนวทางไหนต้น
อืมครับ
นะครับ
ครับนั่นเป็นแนวทางการจัดกิจกรรมเรื่องของการไม่รับร่างรัฐธรรมนูญของคุณฟอร์ดเส้นทางสีแดงนะครับซึ่งก็คงจะต้องดูกันต่อว่าหลังจากนี้กิจกรรมในการรณรงค์ Vote No จะปรับเปลี่ยนไปอย่างไรหลังจากที่มีกฎหมายออกเสียงประชามติออกมาบังคับใช้แล้วนะครับเราจะจบรายการวันนี้ด้วย มิวสิกวิดีโอของกลุ่มพลเมืองโต้กลับนะครับที่ออกมา จัดกิจกรรมผ่านเพลงโดยการไม่รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้และในรายการในวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ
ไม่รู้ไม่รู้จะรู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่เอาไม่เอาชะเออไม่เอาไม่เอา อย่าเลยกูรู้มึงอยากอยู่ยาวไอ้พวกอัปรีอย่างนี้ต้องตีเขา หลอกว่าขอเวลาไม่นานเสือกจะอยู่นานนานซะจนพ้นปี ออกไป ออกไปเสียทีเผด็จการหัวปลีอย่าได้มีภาคสอง อ่อนวอนให้มันคืนมาคืนอำนาจมามันก็ทำท่าเบี้ยว สิเสรีเหลือเพียงนิดเดียวอะเหลือเพียงนิดเดียวไม่รู้ไม่ชี้ไม่ดีไม่เอา ไม่รู้ไม่รู้จะรู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่เอาไม่เอาชะเออไม่เอาไม่เอา Vote No กันนะ Vote No เธอเราร่างมาไม่ดีอย่างนี้ต้องตีเขา สั่งการทหารเป็นพวงทหารเป็นพวงเป็นสวลากตั้ง แอบดูใช้วิชามารใช้วิชามารเปลี่ยนผ่านและย้อนยุคอยากลองถามดูสักคำถามดูสักคำไหนเล่าคือความสุข แล้วพูดมาอิบอุบอิบอุบ อิบอุบอิบอุบไม่รู้ไม่ชี้ไม่ดีไม่เอา
โอ้ย ร่างมาจังสี่ขอไปเอาเด้อรัฐธรรมนูญโตเนี่ย
โอ้ยังไงฉันก็โหวตโนอยู่ดีโหวตโนแน่แน่นายโหวตโนไง
โหวตโน่โหวตโน่คักๆงานนี่
โนแน่แน่โนนอนนอนนะ
เออ
ไม่รู้ไม่รู้จะรู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่เอาไม่เอาชะเออไม่เอาไม่เอา Vote No กันนะ Vote No เธอเราร่างมาไม่ดีอย่างนี้ต้องตีเขา ปวดใจรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญอ่านแล้วนอนปวดไข่ อยากตายก็ยังเสียดายก็ยังเสียดายเพราะยังไม่ได้อะไร บีบคั้นนะให้มันคืนมาคืนอำนาจมาประชาชนเป็นใหญ่ ขี้เกียจฟังทห น้ำเงาพวกอำนาจเก่าไม่รู้ไม่ชี้ไม่ดีไม่เอาไม่รู้ไม่รู้จะรู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่เอาไม่เอาชะเออไม่เอาไม่เอา Vote No กันนะ Vote No เธอเราร่างมาไม่ดีอย่างนี้ต้องตีเขา ไม่รู้ไม่รู้จะรู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่เอาไม่เอาชะเออไม่เอาไม่เอา Vote No กันนะ Vote No เธอเราร่างมาไม่ดีอย่างนี้ต้องตีตก
ตีเข้าไป
ไม่รู้